ถ้าให้นึกถึง gaming โน้ตบุ๊กที่ทำผลงานได้ดีและมีแฟนคลับเหนียวแน่นมาตลอดนะครับ เราเชื่อว่า Lenovo Legion เนี่ยก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน เพราะนี่คือ line-up ระดับพรีเมียมที่จัดเต็มด้านสเปคเพื่อคนเล่นเกมโดยเฉพาะ และจากที่คราวก่อนเนี่ยเรารีวิว Lenovo Legion Pro ห้า ไอ ไปแล้ว คราวนี้ก็ขอขยับรุ่นมาดูตัวแรงขั้นกว่ากันบ้าง กับ Lenovo Legion Pro เจ็ด ไอ อีกหนึ่งโน้ตบุ๊กขุมพลัง Intel Core ไอ เก้า Gen สิบสี่ ที่พร้อมลุย พร้อมรับจบหมดทุกเกม และงานนี้มันจะโปรสมชื่อขนาดไหนเล่นเกมปรับสุดได้จริงหรือเปล่า และมีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆบ้าง ก็ไม่รอช้าครับ มาหาคำตอบไปพร้อมกันได้เลย สำหรับ Lenovo Legion Pro เจ็ด ไอ เห็นคำว่า Pro แบบนี้แน่นอนว่ามันคือรุ่นท็อปสำหรับตระกูล Legion ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาขยับเข้าสู่ Gen เก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยตัว i ที่ตามหลังชื่อรุ่นก็หมายถึง ซี พี ยู Intel นั่นเอง ซึ่งเครื่องนี้จะใช้เป็น Intel Core ไอ เก้า Gen สิบสี่ ตัวล่าสุดของปีนี้เลย ในรหัส หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ พลัง ยี่สิบสี่ Core สามสิบสอง Thread เรียกว่าเป็นสถาปัตยกรรมใหม่ที่มีทั้ง Performance Core สำหรับงานหนัก และ Efficient Core สำหรับงานเบานะครับ แบ่งหน้าที่กันประมวลผลทำให้เก่งเรื่อง Multitasking มาก ๆ และทำความเร็วได้สูงสุดถึง ห้าจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ และในยุคที่ เอ ไอ เริ่มเข้ามามีบทบาทกับโลกของเรามากขึ้น สิ่งที่ Lenovo เขาใส่มาด้วยก็คือชิป Lenovo แอล เอ สอง คิว กับ แอล เอ หนึ่ง นะครับ ซึ่งใช้เพื่อสั่งการฮาร์ดแวร์ ปรับประสิทธิภาพเครื่องให้ได้ frame rate ที่ดีขึ้น ขณะเดียวกันขึ้นชื่อว่าเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า มันก็เลยใช้ประมวลผล เอ ไอ แบบ on device ได้สบายมากด้วย เพราะนี่เป็นขุมพลังที่แรงที่สุดแล้วสำหรับแล็ปท็อปที่ Lenovo จัดมาให้แบบไม่กักในด้านของการ์ดจอ Lenovo Legion Pro เจ็ด ไอ จะใช้เป็น สี่ศูนย์แปดศูนย์ แบบ สิบสอง กิกะไบต์ เน้นๆ ซึ่งเป็นจุดที่เหนือกว่ารุ่น Legion Pro ห้า ไอ นะ เพราะตอนนั้นการ์ดจอจะเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ส่วนฝั่งของ แรม เครื่องนี้จะใช้เป็น ดี ดี อาร์ ห้า ขนาด สามสิบสอง กิกะไบต์ บัส ห้าพันหกร้อย และ เอส เอส ดี แบบ เอ็ม ดอท ทู สองสองแปดศูนย์ ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ มีสล็อตเหลือให้เสียบเพิ่มได้ด้วยและจุดที่เรียกว่าเป็นทีเด็ดของ Lenovo Legion เสมอมาก็คือหน้าจอครับ เพราะว่ารุ่นนี้เลือกใช้เป็นขนาด สิบหก นิ้ว อัตราส่วน สิบหก ต่อ สิบ ความละเอียด สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล รองรับทั้ง G-Sync Display เอช ดี อาร์ สี่ร้อย กับ Dolby Vision และมี Refresh Rate สูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์และสีสันได้ตามมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี ทรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงนะครับนี่ก็คือสิ่งที่หาได้ยากสำหรับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งในยุคนี้ มันเลยชี้ได้ว่า Lenovo เขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆมาใส่ในเครื่องให้สมกับราคาและความพรีเมียมของมัน และตามมาตรฐานโน้ตบุ๊กเล่นเกมนะครับ Lenovo Legion Pro เจ็ด ไอ ก็มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด และ พี ซี Game Pass ให้เลย สาม เดือน เรียกได้ว่าครบจบในตัวนะครับ เล่นกันเลยฟรีๆ ไม่รู้กี่ร้อยเกมที่เขามีให้ อันนี้คงไม่ต้องขายกันเยอะนะครับ เพราะเชื่อว่าทุกคนรู้จัก Game Pass กันดีอยู่แล้ว มาดูที่ดีไซน์กันซะหน่อยนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นโน้ตบุ๊กตระกูล Legion เนี่ย ภาพลักษณ์ภายนอกมันจึงเหมือนเดิมเลยครับ เน้นความเรียบร้อย ทั้งพรีเมียมและมีกลิ่นอายเกมเมอร์แฝงอยู่นิดๆ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นข้อด้อยนิดหน่อยนะครับว่าในแต่ละ gen เนี่ยเขาจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก แต่ในทางกลับกันก็แปลว่านี่คือดีไซน์ที่เป็น masterpiece อยู่แล้ว จะผ่านไปกี่ปีเนี่ยมันก็ยังดูเท่และไม่เคยตกยุคเลย ทั้งนี้สำหรับ Legion Pro เจ็ดไอ Gen เก้า เขาก็จะเพิ่มความโค้งมนเข้าไปนิดหน่อยนะครับตรงบริเวณ สี่ มุม แล้วก็ที่เด่นเตะตาเป็นอย่างแรกเลยก็คือแถบไฟ อาร์ จี บี ตรงด้านหน้า สอดรับกับคีย์บอร์ดที่เป็น อาร์ จี บี เหมือนกัน และเป็นแบบที่คุณปรับสีแยกกันได้หมดทุกปุ่มด้วย ซึ่งเอฟเฟกต์ไฟที่เขามีให้ก็แหมล้ำๆเลยครับ จะไล่เป็นสีสายรุ้งก็ได้ หรือทำเป็นเอฟเฟกต์ฝนตกไฟกระพริบ ปรับเป็น Aurora Sync ให้ตอบสนองกับภาพบนหน้าจอ หรือจะตั้งให้ตอบสนองกับเสียงต่างๆ ก็ทำได้ผ่านโปรแกรมที่มากับเครื่อง ส่วน Layout ของคีย์บอร์ดต่างๆ ทาง Lenovo ยังคงให้มาเต็มพื้นที่นะครับ มี numpad ติดมาด้วยเหมือนเคย แต่จุดที่เปลี่ยนไปก็คือตอนนี้เขาเพิ่มปุ่ม Copilot เข้ามาแล้ว เอาไว้กดเรียก เอ ไอ ขึ้นมาถามตอบอะไรง่ายๆ ก็ได้เลยนะครับ ให้สมกับเป็นโน้ตบุ๊กในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่โลกก้าวเข้าสู่ยุค เอ ไอ อย่างเต็มรูปแบบแล้วเรียบร้อย ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อก็ให้มาครบถ้วนครับ ทั้ง ยู เอส บี สามจุดสอง จำนวน สี่ พอร์ต มีพอร์ตหนึ่งเป็น Always On เสียบชาร์จไฟได้ตอนปิดเครื่อง ให้ ยู เอส บี-C มา สอง พอร์ตนะครับ ที่อันนึงเนี่ยเป็นแบบ Power Delivery มีช่องเสียบสายแลน เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ช่องหูฟัง สามจุดห้า และสำหรับการเชื่อมต่อไร้สาย ก็รองรับทั้ง Intel Killer Wi-Fi ซิก อี และ Bluetooth ห้าจุดสาม ใช้กันไปเลยยาวๆ สลับมาดูที่การเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งเราก็จะเลือกเป็นเกมชุดเดียวกันกับตอนที่เรารีวิว Legion Pro ห้า ไอ เลย เพื่อให้เห็นความต่างและทุกเกมก็จะ fix ความละเอียดเอาไว้ที่ ทู เค ด้วยนะเพื่อใช้หน้าจอได้อย่างเต็มที่ ขอเริ่มกันด้วย Ghost of Tsushima นะครับ เกมล่าสุดของ PlayStation ที่ได้ลง พี ซี ซึ่งด้วยความที่เกมนี้เป็นเกม Open World ดังนั้นแน่นอนว่าเขาจะมีความกิน ซี พี ยู อยู่ประมาณหนึ่ง แต่สำหรับ ซี พี ยู ตัวท็อปอย่าง Intel Core ไอ เก้า Gen สิบสี่ ก็ต้องบอกว่าสบายมือมากครับ เราปรับกราฟิกขึ้นไปให้สุดเท่าที่มีให้ปรับได้เลย และต่อให้ไม่เปิด ดี แอล เอส เอส Frame Generation ช่วยไว้ frame rate ที่ได้ก็ยังอยู่ที่แถวๆ เจ็ดสิบ ซึ่งถือว่าเกินพอกับการเล่นเกมนี้แบบกราฟิกเต็ม max แล้วและอีกจุดที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือลำโพงครับ ถ้าเทียบกับรุ่น Legion Pro ห้า ไอ แล้วเครื่องนี้จะดังกระหึ่มสะใจกว่ามากๆ ซึ่งก็เป็นผลมาจากตัวลำโพงเอง และมันยังมีระบบ Nahimic Audio มาช่วยจำลองเสียง สาม มิติให้ด้วยนะ เพราะงั้นบอกได้เลยว่าบรรยากาศ Cinematic เนี่ยมาเต็ม โอ้โห ฟันดาบแต่ละทีชงเช้งนะครับ ใจมันก็ฮึกเหิมไปด้วย ถือว่าสุดยอดจริงๆสำหรับ Lenovo Legion Pro เจ็ดไอ เครื่องนี้ ต่อมายังคงอยู่กับเกม Open World เหมือนเดิมครับ นั่นคือ Dragon's Dogma สอง นะครับ ที่เรายกเกมนี้มาเพราะว่ามันถือว่าเป็นเกมที่กินเครื่องเยอะเกินผลลัพธ์ที่ได้อยู่ประมาณนึง แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้อง concern เลยสำหรับการเล่นเกมบน Lenovo Legion Pro เจ็ดไอ เพราะด้วยพลังของการ์ดจอและ ซี พี ยู ตัวท็อปของตลาดโน้ตบุ๊กนะมันก็ยังให้ frame rate ได้ถึงราวๆ เก้าสิบ โดยปรับกราฟิกไว้ที่ระดับสูงสุด ซึ่งการปรับสูงสุดของเราเนี่ยมันหมายความว่าสุดหมดจริงๆนะครับ คือเกมนี้เขาจะมีให้เลือกปรับ texture หลายระดับมาก ปกติแล้วถ้าใช้การ์ดจอที่มีแรมไม่เกิน แปด กิกะไบต์เนี่ยก็ไม่ควรจะปรับส่วนนี้ไปสุดนัก เพราะว่ามันจะเกิน วี แรม ที่มีนะครับ แต่ด้วยความที่เครื่องนี้เขาให้ วี แรม มาเน้นๆเลยครับ สิบสอง กิกะไบต์ เพราะงั้นจัดไปเลยสุดหลอดครับ ผลที่ได้ก็คือลื่นมากอย่างที่บอก พร้อมกับทิวทัศน์ป่าเขาที่สวยงามเนียนตา หรือจะเป็นฉากในเมืองมันก็ทำได้ลื่นพอๆกัน และถ้าเกมนี้สอบผ่านฉลุย ฉะนั้นเกม Triple A อื่นๆ ในตลาดเนี่ย Lenovo Legion Pro เจ็ดไอ ก็น่าจะกินเรียบหมดอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ มาดูกันที่ XDefiant กันบ้างนะครับ นี่คือเกม เอฟ พี เอส รวมฮิตแฟรนไชส์เด่นของ Ubisoft ซึ่งด้วยความเป็นเกม Multiplayer มันก็เลยถูกออกแบบมาให้กินเครื่องไม่เยอะอยู่แล้ว ดังนั้นคุณสามารถปรับทุกอย่างขึ้นไปสุดหมดได้แน่นอน และทำ frame rate ขึ้นไปทะลุเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ เลย นี่คือการเล่นด้วยพลังดิบของการ์ดจอ สี่พันแปดสิบ และ ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า Gen สิบสี่ ล้วนๆนะฮะดังนั้นสำหรับ XDefiant เราต้องใช้คำว่าเล่นได้แบบเหลือๆเลยครับ ใครที่เป็นคอเกม First Person Shooter แล้วมาจับเครื่องนี้ก็น่าจะถูกใจกันเลยทั้งในด้านความแรงและจอที่เผื่อไว้ให้แล้วถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ขอแถมให้อีกสักเกมนะครับกับ Hellblade สอง ซึ่งแม้ว่าจะไม่ใช่เกมที่ดีรอบด้าน แต่ในเรื่องของกราฟิกเกมนี้เรียกได้ว่าสวยเป็นเบอร์ต้นๆของยุคนี้เลยก็ว่าได้ และต่อให้มันจะกินพลังฮาร์ดแวร์ขนาดไหนนะคุณก็ยังเล่นบนเครื่องนี้ได้แบบปรับสุดอยู่ดี ด้วย frame rate เฉลี่ยแถวๆ เจ็ดสิบ ซึ่งสำหรับเรามองว่าเกินพอแล้วกับเกมสไตล์นี้ที่เน้นเสพภาพแบบ cinematic เป็นหลักนะแต่ถ้าใครอยากได้ลื่นกว่านี้ก็สามารถเปิด Frame Generation ช่วยไว้ได้เหมือนกัน frame rate ก็จะขึ้นไปเฉลี่ยแถวๆ เก้าสิบ เลยนะครับ ซึ่งเราว่ามีโน้ตบุ๊กอยู่น้อยเครื่องมากครับ ที่งัดกับ Hellblade สอง ได้ขนาดนี้ และความพิเศษกว่าของ Legion Pro เจ็ดไอ คือมันมาพร้อมกับหน้าจอเกรดพรีเมียมนะครับที่ให้สีสันตามมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี ทรี และรองรับ Display เอช ดี อาร์ สี่ร้อย กับ Dolby Vision ดังนั้นภาพที่ได้จึงทั้งคมและให้ contrast ที่ดีมากๆ ใครชอบเล่นเกมไปถ่ายรูปไปนะคุณจะฟินยิ่งกว่าฟินแน่นอนกับงานภาพแบบสวยตาแตกจริงๆใน Hellblade สอง จากที่เราลองกันมา สี่ เกม ท่านผู้ชมก็น่าจะหายสงสัยแล้วนะว่าทำไมเราถึงกล้าตั้งชื่อวิดีโอไว้แบบนี้ มันเป็นเพราะว่า Lenovo Legion Pro เจ็ดไอ ไม่ใช่แค่การันตีว่าคุณจะเล่นเกมได้ทุกเกมแบบ ทู เค แต่ขณะเดียวกันก็สามารถปรับกราฟิกขึ้นไปสุดหมดทุกอย่างได้จริงๆ แน่นอนว่าส่วนหนึ่งมันก็แรงตามราคาด้วยนะ แต่อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ Lenovo Legion แตกต่างก็คือเรื่องของฟีเจอร์ภายในที่ Lenovo เนี่ยเขาขัดเกลามาหลายปีมากๆ ทั้งระบบระบายความร้อน Legion Cold Front ระบบ Lenovo เอ ไอ Engine Plus รวมไปถึงโปรแกรม Lenovo Vantage นี่ก็เป็นทีเด็ดเหมือนกัน ที่ครบวงจรนะทั้งการปรับตั้งค่ามอนิเตอร์ฮาร์ดแวร์หรือจะเช็คประกันก็ยังทำได้ ซึ่งเราเชื่อว่ามีผู้ใช้โน้ตบุ๊ก Legion อยู่จำนวนหนึ่งเลย ที่ไม่อยากเปลี่ยนไปรุ่นอื่น ก็เพราะติดใจกับ Ecosystem เหล่านี้ เราสรุปให้เลยนะครับว่า Lenovo Legion Pro เจ็ดไอ คือโน้ตบุ๊กที่จะมอบประสบการณ์เล่นเกมในยุคนี้ด้วยกราฟิกสูงสุดที่ความละเอียด ทู เค มันจึงเหมาะกับคนที่ต้องการเทิร์นโปรสู่ความสมบูรณ์แบบนะทั้งในเรื่องการเล่นเกม การทำงานรวมถึงการใช้ เอ ไอ ที่ Intel Core ไอ เก้า Gen สิบสี่ พร้อมรับจบได้หมดไปยาวๆอีกหลายปีสำหรับ Lenovo Legion Pro เจ็ดไอ Gen เก้า มาพร้อมประกัน Legion Ultimate Support นะครับยาวนานถึง สี่ ปี ซึ่งรองรับการซ่อมนอกสถานที่นะครับมีคนคอย support ให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทาง Lenovo ยังบอกไว้ว่าเขามีผู้เชี่ยวชาญด้าน Gaming Laptop คอยให้คำแนะนำเรื่องปรับแต่งตั้งค่าด้วย เรียกได้ว่าครบเครื่องอุ่นใจสมกับคำว่า Ultimate เลยจริงๆโดยตัวเครื่อง Legion Pro เจ็ดไอ ออกวางจำหน่ายมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจสามารถหาซื้อกันได้ตามร้านค้า ไอ ที ทั่วไป หรือทางเว็บไซต์ของ Lenovo โดยตรงได้เลยครับ